พระพันปีหลวงท่านตรัสว่าสวยมาก เป็นของเมืองแพร่เองเหรอ ใครเป็นคนสอน ชอบทำไหม จะส่งลายสวยๆมาให้ โอ้มันฝังเข้าไปในใจเราตื้นตันมากค่ะ
การนุ่งกับการห่มเนี่ยมันจะมาถึงจุดสูงสุดอยู่ที่แถบหิมาลัย นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากลุ่มชนต่างๆที่อยู่ในเขตตอนล่างของหิมาลัยลงมาเนี่ยจะเริ่มมีการนุ่งกับการห่มคล้ายกับผ้าซิ่นเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายมากโดยที่ผ้าซิ่นหรือว่าการนุ่งท่อนล่างเนี่ยนะมันจะแบ่งเป็นสองลักษณะก็คือการนุ่งแบบผ้าผืนเดียวมาพันโดยที่ไม่มีการเย็บต่อหรือว่าเย็บตะเข็บประเภทที่สองคือเป็นลักษณะของการเอาผ้ามาแปรรูป มาเย็บต่อกันเป็นถุงที่เราเรียกว่าผ้าถุงหรือว่าถ้าหากว่าเป็นวัฒนธรรมไทยเราเรียกว่าผ้าซิ่น เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการนุ่งของกลุ่มนี้มันจึงเป็นต้นกำเนิดของผ้าซิ่นในกลุ่มชาติพันธุ์ไทยต่างๆ หลังจากนั้นมันจึงค่อยมีพัฒนาการของทางช่างในการทอในการรังสรรค์รูปแบบของผ้าซิ่นให้มันมีความเฉพาะขึ้น ในส่วนของไทยล้านนาก็จะมีลักษณะของการสร้างผ้าซิ่นเนี่ยในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มไทยยวนอำเภอลองอพยพมาจากเมืองเชียงแสนนะฮะตอนนั้นนี่เราก็จะมีผ้าตีนจกติดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทอผ้าตีนจกเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าอายุของผ้าตีนจกนี้มีเท่าไหร่ประมาณกี่ปีหลังจากที่เราได้ภาพจิตรกรรมวัดต้าม่อนมาเป็นจิตรกรรมที่เป็นหลักฐานสื่อถึงการแสดงที่บอกว่าผ้าเมืองลองมีอายุเท่าไหร่
ในมรดกสิ่งทอของโลกเรานี่นะครับมันเป็นพัฒนาการจากงานจักสานมาก่อนจากที่เป็นโครงสร้างแข็งกระด้างก็มาเปลี่ยนวัสดุมาเป็นเส้นใยเพียงแต่ว่าในรายละเอียดของงานมันจะเพิ่มทิศทางของการทำให้เกิดลวดลายเพราะฉะนั้นการจกก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่มีพัฒนาการขึ้นมาสูงกว่างานจักสานจึงเป็นลักษณะของการสอดเอาเส้นใยเนี่ยเสริมเข้าไปโดยการใช้สีที่มีความแตกต่างให้เกิดความชัดเจนวิจิตรบรรจงของเนื้อผ้าขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเทคนิคการจก
สมัยอายุสิบสองนะเจ้า แม่หัดทอผ้าจากแม่แก้วมูลทอธรรมดานะเจ้าทอผ้าใจในบ้าน แล้วต่อมาป้าเปิ่นทอจกอยู่ใต้ถุนบ้าน ไปลักจำป้าทอ ทอทอได้ ผืนหนึ่งก็ได้ขาย ก็ซื้อฝ้ายมาต่อต่อเรื่อยๆอะเจ้า ผ้าจกเมืองลองนี่นะเจ้าจะมีลวดลายสวยสดงดงามพิเศษ แต่ตีทำผืนแรกเป็นห้องลายขอกุญแจเจ้า มันจะมีโค้งงอตรงเนี้ยเหมือนลูกกุญแจเจ้า ที่นี่พระเจ้าอยู่หัวและก็พระราชินีจะเสด็จไปพระราชฐานที่พระตำหนักภูพิงค์และท่านก็จะให้ท้อตีพระตำหนักภูพิงค์เจ้าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ แต่ละตีเจ้าทั่วประเทศเนาะเพราะเป็นโครงการศิลปาชีพเลยนะเจ้า กลับมาท่านก็สั่งไว้ว่า กลับไปต้องไปสอนชาวบ้านนะที่บ้านก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ใครอยากมาเรียนก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่บ้าน จากหมู่บ้านกลายเป็นหลายๆหมู่บ้านตีตีมาท้อช่วงหลังๆนี่ก็ไปต่างจังหวัดไปถึงเจียงไฮ้ถึงแม่สาย แล้วก็ลำปาง กระบวนการทอผ้าจกเมืองลองของเฮานะเจ้า เริ่มแรกเก็บดอกฝ้ายมาทำเป็นเส้นฝ้ายนะเจ้า ดอกฝ้ายนี่จะมีอยู่สามสีนะเจ้า สีขาวแล้วก็สีตุนแล้วก็สีเขียว ในฝ้ายอะเจ้ามันจะมีเม็ดอยู่ตรงไหนเราต้องทำการอีดหรือแยกเอาเม็ดมันออกก่อน พออีดแล้วก็มายิง เจ้ายิงฝ้ายนะก็จะมีอุปกรณ์ก็คือตะลุมแล้วก็กง ต่อมาก็จะ ปั้นหางฝ้ายทำหางสำลีอะเจ้า ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นปั้นฝ้ายก็จะมีเพียน หรือหลาหรือไนอะเจ้าไปทำเส้นฝ้ายอะเจ้า พอปั้นเสร็จแล้วก็จะได้เอามาเปียให้มันเป็นใจเป็นไน เราอยากได้สีอย่างเราก็เอาไปย้อมสีกำหนึ่งเจ้า การย้อมสีของเรานะเจ้า จะเอาวัสดุธรรมชาติที่เราพอหันที่มีอยู่นะเจ้า อย่างสีที่มันติดดีติดทน ก็คือมันจะต้องมียาง ถ้าเราจะย้อมสีดำนะเจ้าก็ใช้ผลมะเขือ หรือลูกมะเขือ สีแดงก็ย้อมจากขัง ถ้าเป็นเหลืองทองๆก็แก่นขนุน เปลือกขนุน ใบขนุนมันเนี่ยเจ้า ถ้าเป็นเหลืองอ่อนๆใช้ใบมะม่วง ไม้ฝางก็มีหลายๆสี สีส้ม สีน้ำตาล ไม้เข ก็จะได้สีเหลืองที่งาม ชอบทำที่สุดก็คือสีมะฮ่อมมะขาม หลังจากเขาได้ฝ้ายที่เขาย้อมสีก็จะเป็นกระบวนการทอนะเจ้า เริ่มแรกก็คือต้องเตรียมเส้นฝ้ายแล้วก็เอามากอหรือมากวักใส่ในกงในมากวักหรือว่ากอใส่หลอด แล้วเราก็เอามา มาโว่นโว่นหรือหรือเดินได้อะเจ้าให้ได้ความยาวกับความกว้างของผ้าที่เราต้องการนะเจ้าได้แล้วเราก็เอามาสืบหรือต่อ จากเขาจากฟืมจากเครือที่เราโว่นเอามาต่อกัน พอสืบเสร็จแล้วก็ถึงจะเอามาเก็บลาย ถึงจะเอามาทอเป็นผืนผ้าเจ้า การทอผ้าจกก็จะพิเศษจากทอลายคัดพื้นฐานธรรมดาจะก็จะทอลายคัดพื้นฐานธรรมดาก็แค่เหยียบสลับไปสลับมา แต่ถ้าจกมันก็จะมีเทคนิคที่ว่าควักหรือกิ้นให้มันเป็นลวดลายแล้วก็ใส่สีสันไปตามที่เราต้องการนี่นะเจ้า
แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของตีนจกเมืองลองคือผ้าทุกผืนจะมีลายเซ็นของชาวบ้านอยู่ ภาษาเรียกลายเซ็นตัวนี้ชาวบ้านจะเรียกว่าหมายซิ่นนะครับ หมายถึงเครื่องหมายของผ้าซิ่นที่ชาวบ้านทำเป็นเหมือนกับลายเซ็นเขาไว้นะครับ
อัตลักษณ์ของผ้าจกเมืองลองก็จะมีดำกับแดงนะเจ้า เวลาทอก็จะก้องดำแดงนี่นะเจ้า ในผ้าถุงผืนหนึ่งเนี่ยเจ้า ก็จะเปรียบเหมือนตัวคนเฮานะเจ้า อันนี้คือตัวนะเจ้า แล้วก็จะมีหัวแดงหัวขาว เวลามันจะต่อให้รุ่นต่อรุ่นนี่นะเจ้า แม่ก็จะต่อให้ลูกสาว และลูกสาวก็จะเอาไปต่อสีขาว คนโบราณเขาบอกว่าอายุจะยืนยาวจนถึงหัวงอกหัวขาวอ่ะเจ้า ตีนนี่ก็จะเป็นเทคนิคก่อนการจกให้มันเป็นลวดลายที่สวยงาม มันจะมีลายลักษณ์ลายประกอบอะเจ้า อันนี้ลายลักษณ์นี่เป็นจะห้องว่าลายสำเภาลอยน้ำ อันนี้จะมีนกคุ้มไว้ปกปักรักษาคุ้มครอง ในตัวซิ่นเนี่ยเจ้า อันนี้จะเป็นหางสะเปา หางสำเภานี่ก็จะเป็นมงคล คือจะพาเขาไปขึ้นสวรรค์ ถ้าจกเมืองลองแต่แต่จะมีเป็นร้อยๆลาย อย่างเช่นลายนกกินน้ำรวมต้นเนี่ยเจ้า ก็คือมีนกสองตัวและกินน้ำในน้ำต้นเดียวกันเนี่ยเจ้า ลายนกคุ้ม ลายหงส์คู่ แล้วก็ลายขอกุญแจ ลายขอผ้ากูดเนี่ยเจ้า ลวดลายหมู่นี้เนี่ยเจ้า ก็จะได้จากธรรมชาติที่เราพอหันนะเจ้า ผ้าจกเมืองลองเป็นของดีของชาติพันธุ์ไทยยวนโยนกสวยสดงดงาม เราจะต้องรักษาสืบทอดต่อยอดไว้
ส่วนของการอนุรักษ์ก็น่าจะมีความควบคู่กันกับการพัฒนา การใช้ประโยชน์ของข้อมูลต่างๆ เราก็จะสามารถมี ทิศทางนะครับที่จะทำให้การนำมาใช้ต่อของยุคปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยได้กว้างไกลขึ้น
ถ้าถามว่าผ้าตีนจกเมืองลองจะอยู่ได้อีกนานไหม ผมว่าตราบใดที่คนยังใช้แล้วก็ยังศึกษาเรื่องศิลปวัฒนธรรมอยู่เนี่ย ผมว่าเมืองลองก็ยังคงจะมีการทอผ้าต่อเนื่องและอีกยาวนานอยู่
ท่านมีพระมหากรุณาที่ให้ตัวดิฉันแล้วก็ให้ทั้งชาวบ้านที่หาที่สุดไม่ได้ค่ะชีวิตนี้เราต้องทุ่มเทแล้วก็รักทำเพื่อแผ่นดินค่ะ ตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะต้องมาสอนชาวบ้านใครอยากมาเรียนรู้ก็ยินดีถ่ายทอดให้ ต่อยอดที่ท่านได้ส่งเสริมได้กรุณาค่ะ